สวัสดีครับพี่น้องที่รักวันนี้พูดจาภาษาพระคำจะนำพี่น้องมาศึกษาเรียนรู้ชีวิตที่มีวินัยการมีวินัยจะทำให้เราไปถึงความสำเร็จการตั้งเป้าหมายและก็ควบคุมโดยการมีวินัยในชีวิตก็จะนำเราไปสู่ชัยชนะและความสำเร็จหากเราไม่มีเป้าหมายไม่มีการควบคุมวินัยในชีวิตเราก็จะเหมือนคนที่ขาดทิศทางในการดำเนินชีวิตดังนั้นวันนี้ผมอยากจะนำพาพี่น้องมาศึกษาพระวจนะคำของพระเจ้าในหนังสือหนึ่งโครินธ์ บทที่เก้าข้อที่ยี่สิบห้าได้กล่าวเอาไว้ว่าส่วนนักกีฬาทุกคนก็ควบคุมตัวเองในทุกด้านพวกเขาทำเพื่อจะได้รับมงกุฎใบไม้ที่ร่วงโรยได้ แต่มงกุฎของเราจะไม่ร่วงโรยเลยขอบคุณพระเจ้าพี่น้องครับ มงกุฎที่เราจะได้รับ จะไม่มีวันร่วงโรย ดังนั้นการมีวินัยในชีวิตของการติดตามพระเจ้า จะนำเราไปสู่เป้าหมายชัยชนะ และมงกุฎที่ไม่ร่วงโรยนักกีฬาทุกคนต่างก็ต้องฝึกฝนอย่างหนักหน่วง เพื่อจะได้รับรางวัลชนะเลิศ ในทำนองเดียวกันครับพี่น้องชีวิตคริสเตียนจะต้องมีวินัยเพื่อจะได้รับมงกุฎแห่งชีวิตนิรันดร์ดังนั้นการมีวินัยคือการควบคุมตนเอง ในการที่จะฝึกฝนดำเนินทุกอย่างด้วยความเคร่งครัดเรามาดูนะครับความสำคัญ ของคำว่าวินัยในชีวิตประจำวัน วินัยช่วยควบคุม ความปรารถนาและกิเลสในชีวิตของเราหากเราจะลดน้ำหนักถ้าเราไม่ควบคุมในเรื่องของการกิน แน่นอนครับเราก็จะไม่สามารถลดน้ำหนักได้หากนักกีฬา ต้องการที่จะชนะเขาจะต้องลดความปรารถนาตัดความปรารถนาความต้องการของเขาออกไป และทำทุกวิถีทางที่จะทำให้เขาสามารถ ก้าวไปสู่ชัยชนะที่เขาได้ตั้งเอาไว้ วินัยช่วยให้เราพัฒนานิสัยที่ดี และทิ้งนิสัยที่ไม่ดีออกไป ดังนั้นเราจะต้องมีวินัยในการควบคุม สิ่งที่ไม่ดี เราก็ไม่รับเข้ามา เราพยายามจะปฏิเสธและเราไม่ต้องการแต่สิ่งที่ดีเราจะรับเข้ามาดังนั้นถ้าเรามีวินัยในการควบคุมตัวเอง เราก็จะสามารถดำเนินชีวิตเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้าได้วินัยช่วยให้เราจดจ่อกับเป้าหมาย และหลีกเลี่ยงสิ่งที่จะทำให้เราไขว้เขว พี่น้องครับวินัยจะทำให้เราจดจ่อในเป้าหมายถ้าเรามีวินัยแน่นอนครับเรากำลังตั้งเป้าไปสู่ ความสำเร็จ ซึ่งเป็นชัยชนะ ถ้าเรามีวินัยเราชนะไปครึ่งหนึ่งแล้วครับพี่น้อง เรามาดูอีกด้านนะครับอีกด้านหนึ่งของคำว่าวินัยเราจะมาดูร่วมกันนะครับวินัยในร่างกาย ในด้านจิตใจและในด้านจิตวิญญาณเรามาดูในร่างกายก่อนนะครับเราจะต้องดูแลสุขภาพชีวิต ด้วยการออกกำลังกายการนอนหลับอย่างเพียงพอกินอาหารที่เป็นประโยชน์กับชีวิตของเราจะทำให้ร่างกายของเราแข็งแรง เรามาดูวินัยทางด้านจิตใจที่เราจะต้องควบคุมนะครับ ก็คือเราจะต้องควบคุมความคิดและอารมณ์ และก็ฝึกฝนจิตใจให้มันสงบไว้วางใจในพระเจ้าดำเนินชีวิตด้วยการพึ่งพาในพระองค์ และวินัยในฝ่ายวิญญาณก็คือการอธิษฐาน การนมัสการ การอ่านพระวจนะคำของพระเจ้าเป็นการส่วนตัว ก็จะทำให้เราพบกับพระเจ้ามีความสัมพันธ์กับพระเจ้าเป็นอย่างดี เมื่อเราปฏิบัติอย่างนี้แล้ว ผลที่เราจะได้รับก็คือรางวัลแห่งชีวิต เราจะได้รับพระพรที่พระเจ้าเตรียมให้กับเรา และเราจะได้เติบโตในฝ่ายจิตวิญญาณ ถ้าเราควบคุมสิ่งเหล่านี้ได้แล้ว เราก็จะสามารถมีความสุขและมีความพึงพอใจในการดำเนินชีวิตของเราที่เป็นอยู่ในแต่ละวัน ดังนั้นเรามาเรียนรู้อีกสิ่งหนึ่งก็คือว่าการฝึกฝนและปฏิบัติเพื่อเราจะสามารถบรรลุไปถึงความสำเร็จในด้านการมีวินัยในชีวิต ก็คือเราจะต้องตั้งเป้าหมายให้ชัดเจน เราจะต้องกำหนดว่าตื่นขึ้นเราจะต้องอธิษฐานอ่านพระคำนมัสการพระเจ้า ตื่นขึ้นเราจะต้องไปออกกำลังกายอย่างน้อยวันละ สามสิบ นาที แล้วก็วางแผนในการปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอ ทำเป็นประจำทุกวัน ควบคุมตัวเองโดยการตั้งกฎให้กับตัวเองจะไม่ตามใจตัวเอง อย่าท้อใจนะครับพี่น้อง หากเราทำแล้วมันล้มเหลว เราสามารถที่จะเริ่มต้นใหม่ได้ วันนี้อาจจะไม่สำเร็จแต่วันต่อๆไปอาจจะสำเร็จได้ เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องนะครับ ให้เราอธิษฐานร่วมกันนะครับ พระบิดาเจ้าขออวยพร พี่น้องของข้าพระองค์ทั้งหลาย ที่จะมีชีวิตดำเนินกับพระองค์อย่างมีวินัย เขาจะสามารถควบคุมตัวเอง จนกระทั่งไปถึงน้ำพระทัยของพระเจ้า เราอธิษฐานขออวยพรทุกท่านไว้ในพระนามแห่งองค์พระเยซูคริสต์เจ้า ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องที่รักทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ